วัดป่ากลางทุ่ง อยู่ที่ตำบลบางขะแยง ภายในอุโบสถผนังด้านหลังพระประธาน ปรากฏภาพเขียนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อครั้งอดีตประดิษฐานอยู่ จากหลักฐานรูปแบบศิลปะอุโบสถเก่า สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยรัชกาลที่ 3 ราวปีพ.ศ. 2385 เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ทรงโถงหลังคามุงกระเบื้องไม่มีช่อฟ้าใบละกา ภายในอุโบสถผนังด้านหลังพระประธาน ปรากฏภาพเขียน เมื่อครั้งอดีตประดิษฐานอยู่บนฐานชุกชี ภายในซุ้มเรือนแก้วอันวิจิตร ด้านซ้ายขวามีสาวกบนฐานดอกบัวบาน พื้นผนังสีแดงชาด เขียนภาพดอกไม้ร่วงโปรยลงมาเป็นสาย จึงเป็นผลงานในอดีตอันทรงคุณค่าของเมือง